สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับก็คือการเดินทางของตัวร้ายแอนตี้ฮีโร่ในจักรวาล Sony Pictures Universe of Marvel Character นั่นเองครับซึ่งแอนตี้ฮีโร่คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือ Venom นั่นเองสิ่งมีชีวิตปรสิตต่างดาวที่ต้องอาศัยอยู่ในร่าง host ในการดำรงชีวิตไปดูกันครับว่าเรื่องราวของแอนตี้ฮีโร่รายนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับคำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Venom ในปี สองพันสิบแปด นะครับ Venom คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวมันคือเผ่าพันธุ์ปรสิตที่ถูกเรียกว่าซิมบิโอตพวกมันอยู่รวมกลุ่มกันเป็นล้านล้านชีวิตณดาวหางอันมืดมิดไกลแสนไกลสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ครับไม่มีร่างกายมีลักษณะคล้ายๆกับของเหลวที่เคลื่อนตัวได้แม้จะไม่มีร่างกายครับแต่ก็มีพลังอำนาจมากมายเมื่อได้รวมเข้ากับร่าง host ที่แข็งแกร่งและตรงใจก็ยิ่งทำให้ซิมบิโอตตัวนั้นเก่งกาจมากๆพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสังคมใช้ได้เลยทีเดียวครับและ Venom เองก็เป็นหนึ่งในประชากรของซิมบิโอตเหล่านี้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์ของตัวเองแต่ทว่าตัวของ Venom นั้นกลับเป็น loser ในสายตาของคนอื่นๆมันดูด้อยค่าถูกต่อว่าเป็นพวกขี้แพ้ทำให้ Venom จึงต้องทำตามจ่าฝูงที่แข็งแกร่งและมีความสามารถมากกว่าจนวันหนึ่งครับมียานอวกาศได้บินผ่านดาวหางของพวกมันไปไรออตที่เป็นจ่าฝูงผู้นำของซิมบิโอตก็ได้ทำทีให้ถูกนำตัวขึ้นยานไปพร้อมกับซิมบิโอตตัวอื่นๆอีกสามตัวซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Venom นั่นเองที่ไรออตมอบหมายให้ติดตามไปทำภารกิจออกสำรวจและยึดครองดวงดาวแห่งใหม่ซิมบิโอตทั้งสี่ตัวครับจึงถูกนำขึ้นยานสำรวจซึ่งยานลำนี้มีชื่อว่า แอล เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ยานสำรวจของมนุษย์โลกจากองค์กร Life Foundation ของคาลตันเดรกที่ถูกส่งไปสำรวจสิ่งมีชีวิตและถิ่นที่อยู่ใหม่หลังจากที่ยานลำนี้ได้สิ่งมีชีวิตทั้งสี่ขึ้นยานมาพวกเขาก็ตรงกลับมาที่โลกทันทีครับเมื่อยานกำลังจะเดินทางเข้าสู่โลกไลออดผู้นำของเหล่าซิมบิโอตครับก็ได้ทำการเข้าสิงกัปตันยานทำให้ยานตกในบริเวณประเทศมาเลเซีย Venom กับเพื่อนอีกสองตัวถูกนำกลับไปที่ Life Foundation ครับส่วนไลออดก็หาทางกลับไปเจอพรรคพวกของมันหลังจากที่ Venom มาถึงที่นี่เขาก็ถูกทำการทดลองทันทีเป็นเวลานานถึงหกเดือนเลยทีเดียวที่ Venom กับเพื่อนอีกสองตัวได้ถูกทำการทดลองรวมเข้ากับสิ่งมีชีวิตบนโลกมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนคาลตันเดรกแน่ใจได้แล้วว่าเหล่าซิมบิโอ ตจะรวมเข้ากับมนุษย์ได้ เขาจึงได้ทำการยกระดับการทดลองทำการทดลองกับมนุษย์ homeless ไร้บ้านหลายชีวิตครับถูกนำมาทำการทดลองคนแล้วคนเล่าแต่ทว่าเหล่าซิมบิโอตครับก็ไม่มีใครถูกใจสักคนที่ถูกส่งเข้ามาให้มันสิงสู่ผู้ทดลองจึงถูกปรสิตต่างดาวกินตับไตไส้พุงโดยความหิวโหยจนร่าง host ไร้บ้านเหล่านี้เข้าสู่ภาวะร่างกายล้มเหลวและตายไปในที่สุดจนกระทั่งเอ็ดดี้บล็อกตัวเอกของเรื่องที่ถูกจับพลัดจับผลูเข้ามาในห้องทดลองเพื่อทำการแฉองค์กรแห่งนี้หลังจากที่คาลตันเดรกเป็นคนทำลายชีวิตของหนุ่มนักข่าวฝีมือดีคนนี้การงานต้องพังถูกแฟนสาวบอกเลิกเอ็ดดี้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้และได้เจอเพื่อน homeless ของเขาที่อยู่ในห้องทดลองซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เธอถูก Venom สิงสู่อยู่ในร่าง Venom ไม่น่าชอบเธอคนนี้สักเท่าไหร่ทว่ามันจำเป็นต้องมีร่าง host เพราะถ้าอยู่บนโลกด้วยตัวของมันเองมันคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน Venom จึงได้อยู่ในร่างนี้กลายเป็นปรสิตผีปอบกินตับไตไส้พุงอยู่ข้างในก่อนที่ Venom จะเปลี่ยนร่าง host เข้ามาสิงสู่ในร่างกายของเอ็ดดี้บล็อกในตอนที่เอ็ดดี้พยายามช่วยเพื่อน homeless ของเขาอยู่นั่นเองเมื่อ Venom ได้เข้ามาอยู่ในร่างของเอ็ดดี้มันก็ประหลาดใจครับเพราะไม่เคยเจอร่างที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้มาก่อนส่วนตัวเอ็ดดี้เองก็รู้สึกถึงกำลังวังชาที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันทำให้เขานั้นหนีการจับกุมและหลุดพ้นออกมาจากห้องทดลองของ Life Foundation ได้นั่นเอง เมื่อเอ็ดดี้กลับมาถึงห้องครับเขาก็เริ่มรู้สึกไม่เป็นตัวเองหิวตลอดเวลากินของเน่าเสียและได้ยินเสียงจากหัวของตัวเองแม้ร่างกายไม่ค่อยสู้ดีนักแต่การแชร์คาลตันเดรกที่เอ็ดดี้เข้าไปเก็บเอาข้อมูลเพื่อที่จะแบล็กเมย์ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเอ็ดดี้จึงได้ไปหาแฟนเก่าของเขาที่กำลังออกเดทกับแฟนใหม่ทว่าพอไปถึงที่นั่นเอ็ดดี้กลับควบคุมตัวเองไม่ได้ครับอาการหิวของ Venom ที่อยู่ในตัวของเอ็ดดี้ตอนนี้มันต้องการที่จะ drag ทุกอย่างเมื่อเขาได้กินอะไรบ้างเพื่อระงับการหิวแล้วเอ็ดดี้จึงถูกวางยาและนำตัวมารักษาเขาถูกนำเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่มีคลื่นความถี่สูงเพื่อที่จะทำการสแกนความผิดปกติของร่างกายเมื่อพวกหมอเริ่มทำการสแกนคลื่นความถี่สูงเท่านั้นครับก็ทำเอาทั้ง Venom และเอ็ดดี้ชักดิ้นชักงอมันทำให้เรารู้ว่า Venom นั้นมีจุดอ่อนคือแพ้คลื่นความถี่สูงและนอกจากนั้นก็ยังมีความร้อนอีกด้วยครับที่เป็นจุดอ่อนของเหล่าซิมบิโอตหลังจากนั้นเอ็ดดี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่ห้องโดยที่ผลตรวจได้ตามตัวเขามาทีหลังว่าตัวเขานั้นมีปรสิตสิงสู่อยู่ในร่างกายแต่ทว่าเอ็ดดี้ตอนนี้ดูไม่ค่อยสนใจอะไรมากนักเพราะอาการตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แล้วเขาสับสนแล้วฝั่งของ Venom ก็เริ่มพูดมากขึ้นเรื่อยๆไม่นานครับลูกน้องของคาลตันเดรกก็ได้บุกเข้ามาชิงเอาปรสิตของพวกเขาคืนแต่แน่นอนครับว่า Venom ตอนนี้ชอบร่างกายนี้มากๆมันไม่ยอมที่จะกลับไปเป็นหนูทดลองในห้องแลบอีกต่อไป Venom ที่อยู่ในร่างของเอ็ดดี้จึงได้เข้าจัดการพวกนี้แล้วทำการหลบหนีออกมาในระหว่างที่ทั้งสองนั้นพยายามจะคุยกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ทันได้ความอะไรครับการถกเถียงกันจึงได้เปลี่ยนมาเป็นการทดสอบการต่อสู้ต้องบอกเลยว่าทั้งสองนั้นค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีสามารถพลิกแพลงสถานการณ์เอาตัวรอดแถมยังได้กลายร่างเป็นแบบเต็มตัวขย้ำหัวศัตรูอีกซะด้วยก่อนที่จะหนีออกไปได้ในที่สุดเอ็ดดี้นั้นค่อนข้างที่จะประหลาดใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นคนธรรมดาเขาคงตายไปนานแล้วไม่นานครับ Venom ก็ได้แยกตัวออกมาคุยกับเอ็ดดี้พร้อมกับข่มขู่และถากถางไปว่าเอ็ดดี้นั้นเป็นพวกขี้แพ้และตัวของเอ็ดดี้เองต้องเป็นพาหะให้ Venom ขี่เท่านั้นในการที่จะทำภารกิจเพราะตอนนี้ Venom เองก็ยังยึดมั่นในภารกิจของไลออดพวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ภารกิจย้ายถิ่นฐานของเหล่าซิมบิโอตจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับนั่นคือการที่จะนำยานอวกาศออกไปรับประชากรซิมบิโอตกลับมาที่โลก Venom จึงสั่งให้เอ็ดดี้ยอมทำตามซะโดยดีไม่งั้นเอ็ดดี้จะต้องตายตับไตไส้พุงนี่หายกันเลยทีเดียวเชียวแหละแน่นอนครับว่าเอ็ดดี้ของเรานั้นไม่ค่อยมีทางเลือกมากเท่าไหร่นักเขาจึงตัดสินใจที่จะยอมทำตาม Venom ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการของ Venom เขาก็ขอทำภารกิจของเขาให้สำเร็จก่อนในการที่จะเปิดโปงคาลตันเร็กโดยการกลับไปที่ออฟฟิศเก่าของเขาซึ่งในระหว่างการเดินทางทั้งสองก็เริ่มคุยกันและสนิทกันมากขึ้นและหนึ่งคำพูดที่กระตุกหัวใจของ Venom นั่นก็คือคำว่าเราที่เอ็ดดี้ได้พูดออกมาดูเหมือนว่าชีวิตก่อนหน้านี้ของ Venom ครับจะไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญและใส่ใจเขามากสักเท่าไหร่เมื่อเอ็ดดี้ไม่สามารถเข้าถึงบก.หัวหน้าเก่าของเขาได้ Venom จึงคิดที่อยากจะช่วยโดยการปีนขึ้นไปบนตึกแต่ดูท่าน่าจะปีนเลยเกินขึ้นไปหน่อยไปอยู่บนปลายสุดของยอดตึกแต่ทว่าเมื่อขึ้นมาสูงถึงยอดตึกแล้วจากมุมมองตรงนี้ก็ทำให้ Venom ได้เห็นความศิวิไลของเมืองและโลกใบนี้เขาจึงได้ออกปากชมไปว่ามันสวยงามและน่าอยู่มากๆแต่น่าเสียดายที่มันจะต้องกลายเป็นดินแดนของเหล่าซิมบิโอตแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดประโยคนั้นออกมาหรอกนะครับคลื่นความถี่สูงของเครื่องบินก็ทำให้ Venom นั้นดูอ่อนแรงจนตกตึกลงมาเกือบจะทำเอาเอ็ดดี้ตายไปอีกรอบซะแล้วและทั้งสองก็ได้เข้ามาทำภารกิจของเอ็ดดี้ต่อในตอนนี้ครับ Venom นั้นเริ่มชอบเอ็ดดี้เข้าให้แล้วเพราะว่าเอ็ดดี้นั้นมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับเขาแถมร่างกายของเอ็ดดี้ก็ยังแข็งแกร่งเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าซิมบิโอตเมื่อภารกิจเสร็จสิ้น Venom ก็ชักชวนให้เอ็ดดี้โดดลงจากตึกซึ่งแน่นอนครับว่าสูงขนาดนั้นเป็นเพื่อนๆก็ต้องทำเหมือนกับเอ็ดดี้เหมือนกันนั่นแหละครับ
โดด บอแทกเอ้ย
เมื่อลงลิฟต์มาถึงชั้นล่างก็ต้องมีเรื่องให้เอ็ดดี้กลายเป็น Venom อีกครั้งเพราะมีทหารกลุ่มใหญ่มาดักรอพวกเขางานนี้ Venom ได้ออกเส้นออกสายต่อสู้ได้อย่างเต็มที่เพราะดูเหมือนว่าทั้งสองนั้นจะเข้ากันได้ดีขึ้นมากๆไม่นานนะครับ Venom ก็จัดการเหล่าทหารพวกนี้จนเกลี้ยงก่อนที่แอนนี่แฟนเก่าของเอ็ดดี้จะมาพบเข้าเธอได้ตัดสินใจช่วยเหลือเอ็ดดี้ครับเพราะเห็นเอ็ดดี้ดูป่วยและโดดเดี่ยวแอนนี่จึงได้พาเขาไปที่โรงพยาบาลซึ่งเอ็ดดี้ก็ยอมไปครับแล้ว Venom เองก็ชอบเธอคนนี้ด้วยแน่นอนว่า Venom รู้ดีครับว่าเธอคนนี้เป็นใครเพราะ Venom สามารถเข้าถึงความรู้สึกความทรงจำของร่าง host ได้ทว่าพอมาถึงที่โรงพยาบาลพวกเขาก็กะจะเอาเอ็ดดี้เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ อีกครั้งเพราะว่าการตรวจรอบก่อนทำให้พวกหมอและแฟนใหม่ของแอนนี่รู้ว่าเอ็ดดี้มีปรสิตอยู่ในร่างกายและมันกำลังกัดกินร่างกายของเขาในไม่ช้าครับหัวใจของเอ็ดดี้จะล้มเหลวและตายลงไปในที่สุดพอเอ็ดดี้ได้ยินเรื่องนี้เข้าเขาก็ตกใจมากแล้วถาม Venom ไปว่าไหนว่าเราจะเป็นเราแล้วทำไมเขาถึงจะต้องตายทางด้านของ Venom เองครับก็บอกกับเอ็ดดี้ไปว่าเขารักษาได้เหตุการณ์ชุลมุนจึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจบลงด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ถูกเปิดใช้งานแยกระหว่าง Venom และเอ็ดดี้ออกจากกันได้ในที่สุดเมื่อหลุดออกจากร่าง Venom ก็กระเสือกกระสนที่จะกลับเข้าร่างเอ็ดดี้อีกครั้งแต่ทว่าเอ็ดดี้ก็ดูค่อนข้างผิดหวังเพราะคิดว่า Venom จะหลอกใช้จึงได้เดินจากไปอย่างไม่ใยดีซึ่งก็ไปได้ไม่ไกลหรอกครับเพราะลูกน้องของคาลตันเบรกได้ดักรอและจับตัวไปได้ในที่สุดครับทางด้านของ Venom เองก็พยายามที่จะกลับเข้าร่างเอ็ดดี้ให้ได้แต่การเดินทางในสภาพแบบนี้คงจะไม่ดีแน่ๆ Venom จึงได้เข้าสิงร่างเจ้าจิเมนายร่างหมาที่อยู่ในห้องข้างๆแล้วตรงไปหาแอนนี่ก่อนที่จะสละร่างหมาน้อยตัวนี้เข้าร่างแอนนี่ไปนั่นเองเมื่ออยู่ในร่างของแอนนี่ Venom ก็ได้อธิบายให้เธอได้เข้าใจแล้วต้องออกไปตามหาเอ็ดดี้เพราะตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งตอนนี้เอ็ดดี้เองก็กำลังจะถูกยิงตายอยู่นั่นเองหลังจากที่ถูกคาลตันเร็กจับตัวมาและมันก็ไม่ต้องการตัวอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้มันได้ไลออดปรสิตจากฝูงสิงสู่ในร่างกายของมันเป็นที่เรียบร้อยเอ็ดดี้ที่กำลังจะถูกยิงตายก็ได้ Venom ในร่างของแอนนี่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันก่อนที่ Venom จะกลับเข้าร่างเอ็ดดี้อีกครั้งและต้องรีบไปหยุดยั้งการขึ้นบินของไลออดตามภารกิจที่ไลออดได้มุ่งหมายเอาไว้ทว่าตอนนี้ Venom ได้เปลี่ยนไปแล้ว Venom ที่ได้เห็นเรื่องราวต่างๆมากมายบนโลกใบนี้มันทำให้มุมมองของเขาได้เปลี่ยนไปเขาได้สารภาพกับเอ็ดดี้ว่าตอนที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆซิมบิโอตนั้นสภาพการของเขาก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับเอ็ดดี้สักเท่าไหร่เป็นพวกไอ้ขี้แพ้ไม่มีใครสนใจ เมื่อเขาได้เจอกับเอ็ดดี้ที่มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับตัวเขา Venom จึงตัดสินใจที่จะอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในแบบที่ควรจะเป็นเพราะถ้าเกิดว่าซิมบิโอตมากมายมหาศาลบนดาวหางอันมืดมิดได้เข้ามาบนโลกทั้งหมดตามภารกิจที่ไลออดได้วางเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จะต้องถึงการอวสานแน่นอน Venom จึงได้ชักชวนให้เอ็ดดี้ร่วมมือกับเขาเพื่อหยุดยั้งไรออดและคาลตันเรกดูเหมือนว่า Venom จะรู้ตัวดีว่าการต่อสู้กับจ่าฝูงนั้นเป็นอะไรที่เอาชนะได้ยากมากแต่ตอนนี้พวกเขาก็ต้องเสี่ยงแล้วแม้การย้ายถิ่นฐานหรือย้ายประเทศอาจจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าทนเป็นคนขี้แพ้สองคนที่เข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นการอยู่ในประเทศแห่งนี้ก็อาจจะมีอะไรที่สวยงามก็เป็นได้ว่าแล้ว Venom ก็กระโจนเข้าไปขัดขวางไรออดทันทีการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นครับไลออดจ่าฝูงเจ้าแห่งศาสตราวุธแข็งแกร่งมากๆครับมีความสามารถมากมายทำให้ Venom นั้นต่อสู้ได้ยากมากนอกจากมันจะแปรสภาพให้เป็นอาวุธอันหลากหลายแล้วไลออดยังสามารถที่จะรวมเอาซิมบิโอตและร่าง host ตัวอื่นเข้ามารวมอยู่ในร่างของมันได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นการรวมแล้วรวมอีกก็เลยทีเดียวนึกภาพไม่ออกเลยครับถ้าเกิดว่าเจแอนนี่ไม่เข้ามาช่วยเอาไว้เปิดคลื่นความถี่สูงแยกตัวของทั้งสองออกมาชะตากรรมของ Venom และเอ็ดดี้จะเป็นอย่างไรหลังจากที่โดนคลื่นเสียงอัดเข้าไปทั้งหมดก็ตกลงมาและกระเด็นไปคนละทิศคนละทางไลออดสามารถที่จะรวมเข้ากับร่างของคาลตันได้ก่อนทำให้เอ็ดดี้ที่ไร้ร่างซิมบิโอตครับถึงกับต้องชะตาขาดกันเลยทีเดียวถูกเสียบทะลุหน้าอกแล้วนอนตายอยู่ตรงนั้นก่อนที่ Venom จะกระดึบเข้ามาแล้วรวมร่างกับเอ็ดดี้อีกครั้งทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกรอบแล้ว Venom ก็ตัดสินใจที่จะกระโดดขึ้นยานอวกาศตามไลออดไปพร้อมกับคำอวยพรที่ว่า
ขอให้มีชีวิตที่ดี
หลังจากสิ้นสุดคำอวยพร Venom ก็ได้ทำการโจมตียานลำนี้จนมันระเบิดและแผดเผาไลออดตายไปพร้อมกับคาลตันเร็กนั่นเองส่วน Venom และเอ็ดดี้ก็ตกลงมาจากยานพร้อมกับแรงระเบิดที่มีไฟลุกท่วม Venom ได้สละชีพตัวเองครับเพื่อที่จะช่วยเอ็ดดี้เอาไว้จนทำให้เอ็ดดี้นั้นรอดตายมาได้หลังจากจบการหยุดยั้งการเดินทางย้ายประเทศเอ็ดดี้กลับมาหาแอนดี้อีกครั้งไม่นานนักเสียงในหัวของเขามันก็เริ่มดังขึ้น Venom นั้นยังไม่ตายครับเขายังอยู่ในร่างของเอ็ดดี้ซึ่งแน่นอนว่าเอ็ดดี้ก็ยินยอมที่จะให้ Venom อยู่ในร่างของเขาโดยการทำข้อตกลงต่างๆนานาในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธีแบบที่ไม่ต้องออกไปงับหัวผู้คนมั่วซั่วนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเดินทางของ Venom ปรสิตซิมบิโอตจากนอกโลกที่มาพร้อมกับภารกิจยึดครองโลกมนุษย์แต่ทว่าด้วยวิถีชีวิตส่วนตัวก็ทำให้เขาเปลี่ยนแนวความคิดเพราะเจอคนที่ใช่คนที่เห็นค่าในตัวเขาและมีอะไรหลายๆอย่างที่มีความคล้ายกันซึ่งการอยู่ร่วมกันของสองสปีชีส์จะเป็นอย่างไรต่อไปในเร็วๆนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวของทั้งคู่อีกครั้งกันแล้วครับใน Venom ภาคสองที่ปล่อยตัวอย่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าทั้งสองจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ดีมากมั้งนะ
I say either, you say either, I say neither, and I say neither, neither, either, neither, neither. Let's call the whole thing off. Ta-da! Catch up.
Excuse me?
และการปรากฏตัวของวายร้ายที่ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของคาเนตในร่างของเคตัสแคสซิดีฆาตกรโรคจิตที่ถูกคุมขังเอาไว้ในคุกแน่นหนาที่เอ็ดดี้ได้เข้าไปพบมาก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าศัตรูรายนี้จะเอาเรื่องสักแค่ไหนสำหรับคลิปนี้เองก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับและหากเพื่อนๆรักกันมากกว่านั้นสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ